ด้วยคันนี้นะครับ Ford Ranger นะฮะเป็นตัว Wildtrak เป็นตัวยกสูง โฟร์ wheel นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็เดินทางจากนี้ไปพะเยาประมาณสัก เจ็ดร้อยห้าสิบ บวกลบนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางมาประมาณ สิบ ชั่วโมงได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ในตัวเมืองพะเยานะครับ ก็มีร้านคาเฟ่ชิคๆนะครับ ร้านหนึ่งชื่อว่าร้าน Tonmafeung Cafe นะครับ ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าไงเป็น signature นะครับ แล้วก็เป็นน้องใหม่นะครับของจังหวัดนี้เนาะนะดูร้านกันนะครับ รสชาติอาหารจะเป็นยังไง กาแฟจะเป็นแบบไหนไปดูกัน แล้วก็อยู่ที่หน้าร้านมะเฟืองคาเฟ่นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟที่เป็นมินิมอลนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะชิคๆเลยนะฮะ ดูจากเมื่อกี้ไปแวบดูข้างในมาก็ความสวยงามของร้านนะครับ ตกแต่งได้ดีนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเที่ยวที่นี่นะครับ ที่พะเยา เห็นร้านนี้มีรีวิวค่อนข้างดีก็เลย มาลองกาแฟสักนิดนึงนะครับ นี่พะเยา Coffee โคแท้เลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น dark นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น medium อืม medium medium ผมเอา medium ชงนมดีกว่า ขอเป็นเอ่อลาเต้เย็นครับ เป็นคั่วกลางนะครับ จ้ะแต่ขนมมีอะไรแนะนำบ้างครับที่นี่
เอ่อเป็นเค้กชาเขียวถั่วแดงญี่ปุ่นค่ะแล้วก็มีเครปเค้ก
อืม
rainbow ค่ะจะขายดีหน่อย
อืม
ค่ะ
เหมือนทรงสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ
<laughs>
ใช่ไหม
ก็เป็นแนวเด็กๆอะค่ะ
อ่า
เน้นแนวน่ารักเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆค่ะ
อืมครับผม คือต้องบอกก่อน คือผมทำรายการเนาะเออดิบๆเลย มาแบบไม่ให้ตั้งตัว <laughs> จริงๆ สบายๆเลยครับนะฮะเดี๋ยวส่วนเครื่องดื่มก็ที่บอกแล้วครับ กาแฟลาเต้เย็นนะฮะ ลองดูกัน ได้จ้ะ มีที่นั่งตรงไหนได้บ้างเนี่ย โอ้น่ารักจังเลยนะ ตกแต่งได้ดีจริงๆนะครับ ตรงนี้ไป ตรงนี้นะ โอเคจ้ะ ขออนุญาตนะครับ จ้ะ ดูนะฮะ ดูทางขึ้นของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะ <laughs> ชิคๆมากเลย ตกแต่งเหมือนบ้านอะเหมือนกับแบบเออสไตล์ modern แล้วก็แนวเหมือนกับ ต้องใช้คำว่าเหมือนกับว่า ตกแต่งเหมือนกับประมาณแบบว่าให้ให้ให้ทางลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้ฟังก์ชันต่างๆได้เต็มที่นะครับ แล้วก็มีเวลาอยู่ในคาเฟ่นี้ตลอดทั้งวันเลยฮะ ต้องบอกกันว่า <laughs> กำไรมาจากไหนวะ <laughs> ไปดูข้างล่างปะฮะ นี่ครับก็ ขนมหน้าตาขนมแล้วก็กาแฟนะครับของ Tonmafeung อันนี้ผมสั่งเป็นคั่วกลางไปนะครับซึ่งเป็นกาแฟของโรงคั่วที่จังหวัดพะเยาเองเลยนะครับที่อันนี้ผมจะชิมชิ้นแรกนะเป็นในส่วนของเค้กชาเขียว นะครับซึ่งข้างในจะเป็นสอดไส้ในส่วนของถั่วแดงนะครับอาซึกินะครับดูรสชาติจะเป็นไงชิม ไม่หวานมากแล้วก็ ชาเขียวใช้มัทฉะรสชาติค่อนข้างเข้มข้นตัดกับตัวถั่วแดง รสชาติดีครับดีจริงๆมา ต่อนี่เลย เครปเรนโบว์นะฮะ นะฮะ บอกเขาบอกต้องใส่นี่ด้วยแจมสตรอเบอรี่อ่าแล้วก็ใส่นู่น เยิ้มเลย อืม ละมุนลิ้นมากละมุนลิ้นมากครับ ครีมนม ตัดกับตัวของ แจมสตรอเบอรี่ได้ดีทีเดียว ถือว่าเข้ากันดีนะครับเข้ากันได้ดีเลยสำหรับนี้ครับ เครปเรนโบว์มาต่อมาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ ต้องบอกมันเป็นเอ่อนิวยอร์กชีส นะครับเป็น burn burn หน้านะครับชีสหน้าไหม้คือส่วนส่วนใหญ่เนี่ยผมต้องบอกกันว่าชีส เอ่อชีสเค้กทั่วๆไปเนี่ย รสชาติมันจะเปรี้ยวๆนิดนึง หรือไม่ก็อีกบางร้านก็จะหวานจ๋าเลย ลองดูนี่ว่าที่เนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง อืม โอเค โอเคเลยครับใช้ได้เลย แสดงว่าเจ้าของร้านนะถนัดทำเค้กล้ำขนาดกะ นะมาตบด้วยกาแฟครับ
กาแฟเป็นอะไรครับพี่
อันนี้เป็นลาเต้เย็นนะครับผมใช้เป็นเมล็ดคั่วอ่อนนะครับที่ทางเจ้าของร้านแนะนำนะครับก็ รสชาติ อืมโอเคไม่หนักไม่หนักไม่หนักมากไม่หนัก ใช้ได้เลย รสชาติค่อนข้างที่จะโอเคไม่หนัก body ครับ ก็ถือว่าผมนะผมถือว่าผ่านนะสำหรับร้าน Tonmafeung ที่จังหวัดพะเยานะครับเป็นร้านคาเฟ่มินิมอลชิคๆนะฮะเป็นร้านที่คุณต้องมาลอง นะครับแวะมาพะเยามานะครับอยู่ตรงแถวซอยราชวงศ์นี่เองเอ่อต้องเดินเข้ามานิดนึงนะเพราะว่าร้านเขาไม่ได้ติดอยู่ติดถนนใหญ่นะครับติดถนนซอยนะครับ ก็ว่างมาแถวนี้หรือคนที่อยู่ในละแวกแถวนี้นะครับโทรมาที่เบอร์นี้ได้นะ ร้าน Tonmafeung นะครับวันนี้ผมบาส เอ็น ไอ พี และทีมงานน้องๆ ก็สวัสดีนะครับผมบ๊ายบาย กินก่อน